ไฟฟ้าจะไปทั่วไทยไม่ได้อาศัยไปขับรถโดยสารคนไทยมีไฟฟ้าทั่วกันก็เพราะว่ามันวิ่งไปตามสายไฟ
ค่ะคุณผู้ชมคะและวันนี้นะคะเราก็ได้มาเรียนรู้แล้วก็ได้มาทำความรู้จักกับชุมชนนะคะพร้อมทั้งได้ทราบนะคะถึงการทำงานของหน่วยบำรุงรักษาสายส่งของฝ่ายปฏิบัติการภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะคะว่าในการปฏิบัติงานของแต่ละครั้งนะคะหรือว่าในการออกพื้นที่แต่ละครั้งเพื่อบำรุงรักษาระบบส่งของเสาส่งไฟฟ้าแรงสูงของเรานะคะเพื่อให้ประเทศชาติของเราเนี่ยได้มีพลังงานที่ใช้ได้อย่างมั่นคงต้องอาศัยพื้นฐานในการที่เราจะพบปะชุมชนนะคะนี่คือรากฐานนะคะที่เราควรที่จะ ดำเนินการหรือว่าทำเป็นแบบแผนต่อไปนะคะสร้างความมั่นใจสร้างความเข้าใจและเราให้ความจริงใจกับชุมชน
ป้ายโฆษณาบ้านเรือนก็ปลูกก็สร้างให้มันมั่นคงแต่
เฮ็ดหยังครับ
ว่าปลูกพริกจ้า
มาปลูกอย่างเงี้ยเนี่ย
ปลูกสุปีแล้วว่า เขาได้ลูกเรียนจบ
เจ้าของต้นประดู่บ้าน265บ้านแห
หมอปลูก
ตาแถบเบิดแล้วได้จ้า3ต้นนะ
เรียบร้อยแล้ว
ว่าให้เอา3เลยสิ
ได้3แล้วเนาะมาอยู่ใกล้ เอามาใกล้แนวสายไฟค่ะ
ไฟฟ้าทั้งสายทรงเพิ่นเขามาอันหาบ่อยบ่
หาบ่อยอยู่จ้ะ
ได้รับความรู้อหย่างจากเพิ่นอยู่แม่นบ่
จ้ะ
ว่าเฮาอยู่ใกล้แนวสายส่งนี่เฮาต้องเฮ็ดจังได
เอาบ่ให้ปลูกกันสิ่งก่อสร้างติดจ้ะก็ดีอยู่เด้อจ้ะเพิ่นมาดูแลให้ต้นไม้ต้นหยังเพิ่นก็ตัดออกให้นั่น
ปีใหม่
จ้ะ
มันอันตรายถ้าแอบไปตัดสายไฟเพื่อเอาไปขายระวังแดดินเชิญชวนกลับตัวกลับใจมาเป็นคนดีทำมาหากินจะน็อตสายไฟ
ครับครับครับ ก้อยกุ้งไหม ก้อยเนี่ยกุ้งมันใสดีมันกุ้งน้ำ
พี่แนะนำเลย
อยู่บ้านก็เมืองสา
เริ่มสั่งครับ
อยู่นี่เอื้อนสาง
คุณผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่ที่ส่วนหนึ่งของอำเภอชุมแพค่ะยายคะตรงนี้พื้นที่ที่ยายอยู่เนี่ยอยู่ใกล้แนวสายส่งไหม
ใกล้
ใกล้เนาะ ค่ะแล้วเมื่อก่อนยายเล่าให้ฟังหน่อยเมื่อก่อนนี้พื้นที่นาเป็นยังไงบ้าง
จริงก็เป็นป่าเนาะมันเป็นป่าไปเบิดนี่
จ้ะ
แล้วมีให้นะจะมองเขาเขียวๆ
ค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นป่ามาบุกเบิกออก
เมื่อก่อนเป็นป่าเสาไฟฟ้ามาตั้งไป
ตั้งแล้ว
เราเพิ่นมาแนะนำยายจังใดแน่ในการอันอยู่ใกล้สายส่ง
เพิ่นก็ว่าบ่ให้ปลูกต้นไม้เนาะไม้ยืนต้นน่ะเนาะ มันปลูกก็ปลูกอันพืชล้มลุก
เนี่ยไฟฟ้านี่ก็มาหาแม่กับพ่อนี่เรื่อยๆหาประจำหาทุกปี อาจจะปีละครั้งหรือสองครั้ง
จ้ะ
ยังหน่อยเนาะครับ
จ้ะ
ก็มาก็สิมีต้นไม้แน่ของตาของยายเนาะจะมีต้นไม้อยู่ริมบ่อจังซี่ เป็นต้นไม้พวกต้นประดู่พวกนี้ผมขอมาตัดเจ้าหน้าที่ขอตัดคุณแม่คุณพ่อเนี่ยก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเนาะ ครับเอาตัดเลยหัวหน้า อันใดมันเที่ยง ครับก็ให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดีเพราะว่าพื้นที่แถบนี้นี่มันบ่แม่นแต่ทุ่งนา
บ่ได้ ก็ว่าอยู่
เนาะ
มันก็เป็นเขตสายไฟเนาะ
ครับ
จ้ะ
ก็บ่ได้หวงได้ห้ามก็ตัดมันคันมันกีดมันเขียงก็ตัดออก
มันก็มีเขตมีป่านำมีต้นไม้พร้อมเนาะ เราเห็นต้นไม้เรายันมันเที่ยงสายไฟยัน มันไปแย่สายไฟเราก็ตัดให้
ยายก็สิซอยเบิ่งแยงให้ดอกเด้อจ้าขอบคุณกฟผ.มากค่ะ
ค่ะเมื่อก่อนนี้เป็นผืนป่านะคะ ซึ่งมีต้นไม้ขึ้น เยอะมากนะคะทำให้การส่งพลังงานไฟฟ้าเนี่ยค่อนข้างที่จะมีอุปสรรคเนื่องจากว่าต้นไม้เข้าไปใกล้แนวสายส่ง ดังนั้นค่ะ หน่วยบำรุงรักษาสายส่งของอปอนะคะ ได้เข้ามาพื้นที่ แล้วก็ได้แนะนำชุมชนนะคะว่ามีการทำแบบ ในรูปแบบแบบต่างๆนะคะ เพื่อให้ความเกิดความปลอดภัยต่อการส่งกระแสไฟฟ้าของกฟผ.ด้วยชุมชน ได้เข้าใจ แล้วก็มีการได้พูดคุยกันนะคะ มีความน่ารักมากเลยในการพูดคุยกันเกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนในเรื่องของอาชีพ แล้วก็เรื่องของ ความเป็นอยู่ของประชาชนแถบนี้ และชุมชนก็มั่นใจว่ากฟผ.คือครอบครัวเดียวกันกับเขานั่นเองค่ะ
ทั่วกันก็เพราะว่ามันวิ่งไปตามสายไฟ สายส่งไฟฟ้าแรงสูงพี่ป้าน้าลุงต้องช่วยกันใส่ใจ มันเป็นสมบัติ
จากผืนป่านะคะมาเป็นผืนนาทำให้ระบบส่งนะคะของกฟผ.เนี่ยมีความมั่นคง ถ้าหากพื้นที่นะคะเป็นลักษณะแบบนี้ทั้งหมดตลอดแนวเส้นทางนะคะ นอกจากประชาชนนะคะสามารถที่จะทำประโยชน์ใต้แนวสายส่งได้แล้วนะคะ ยังส่งต่อให้กับการส่งจ่ายพลังงานของกฟผ.น่ะได้มีความมั่นคงแน่นอนค่ะ
สายส่งไฟฟ้าแรงสูงพี่ป้าน้าลุงต้องช่วยกันใส่ใจ มันเป็นสมบัติของคนไทยรักษาเอาไว้ ชาติไทยเจริญ ร้องเพลงไรอ้อยคอยรักถ้ามีความรักก็ร้องกันไปแต่อย่าไปจุดไฟไปเผาไรอ้อยใต้แนวสาย
มีได้ยินเสียงเพลงแสดงว่าใกล้ถึงแล้ว
ความชื้นที่เราเผาไฟมันจะลอยไปตามควันขโมงมันจะไปทำลายสร้างความเสียหายให้แนวสายส่ง ถ้าคิดจะโค่นอะไรจะขุดอะไรจำไว้ให้ดีว่าอันตรายนั้นมีถ้าหากไปทำใกล้แนวสายส่งป้ายโฆษณาบ้านเรือนก็ปลูกก็สร้าง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะขณะนี้เรามาที่ไร่อ้อยนะคะที่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะคะวันนี้เรามาพบกับเจ้าของไร่อ้อยกันด้วยค่ะทำไร่อ้อยเนี่ยมีพื้นที่เท่าไหร่คะทั้งหมด
17 ไร่
ทำไมถึงไม่ได้เผาเหมือนแถบอื่นเขา
เพราะว่าตัดเอานี่คือรถแจ จังซี่เขาบ่ได้เผา
มันดีกว่าจังใด
มันดีก็คือราคาก็ได้ดีกว่ากันจ้ะ
แล้วโรงงานเขาว่าจังใด
โรงงานเพิ่นว่าอ้อยสะอาด
อ๋อ
จ้ะถ้าเป็นเผาจังซี่เพิ่นก็ว่าอ้อยสกปรก
ทั้งกฟผ.นี่ได้เข้ามาอันให้คำแนะนำหรือจังใดแน่บ่จ้ะ
โอ้เข้ามาปีกายนี่ติฮะมาอยู่น้าพ่อตาละมาไปอยู่พุ่นพอดี กะว่าเจ้าของก็บ่เผาจิเที่ยเราก็เลยว่าดีดีดีเพิ่นก็ว่าสิละ
การเผาไร่อ้อยนะครับที่อยู่ใต้แนวสายส่งนะครับ มันก่อให้เกิดอันตรายต่อผู้ลักลอบเผาหรือผู้ที่จะเผาไร่อ้อยก็คือ พอเผาเสร็จนะครับมันจะมีกลุ่มควันกลุ่มไฟที่จะขึ้นไปอยู่ ในอากาศใกล้ กับสายส่งไฟฟ้านะครับทำให้สายส่งไฟฟ้าเกิดความเสียหายก็คือ เขาเรียกว่า flash over มันจะเหมือนฟ้าผ่านะครับ เปรี้ยงลงมานะครับก็จะเป็นอันตรายต่อผู้อยู่ใกล้เคียงนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับ ไฟฟ้าในเมืองชุมแพของเราเนี่ย ก็จะไม่มีไฟใช้นะครับชั่วขณะ แต่ก็จะดับเป็นบริเวณกว้างนะครับ มีผลกระทบทุกอย่างนะครับไม่จะเป็นโรงพยาบาลเอ่ย พวกธุรกิจการค้าเอ่ยนะที่ไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับ ก็ขอฝากเจ้าของไร่อ้อยเนาะขอความร่วมมือ ให้ชาวบ้านชาวไร่อ้อยนะครับ งดการเผาไร่อ้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใต้แนวสายหรือนอกแนวสายก็แล้วแต่นะครับก็ขอความร่วมมือด้วยนะครับ
ขอความร่วมมือเนาะ
โอ้ไปหาใหญ่
มันเป็นสมบัติของคนไทยรักษาเอาไว้ ชาติไทยเจริญ
ปกติคุณลุงตัดอ้อยสดหรืออ้อยเผา
ตัดอ้อยสดทุกปีครับ
ทราบถึงผลร้ายของการเผาอ้อยไหมคะ
ก็มันอากาศมันจะเป็นพิษครับอยากให้ชาวชุมแพ มีอากาศที่บริสุทธิ์ สูดดม
ค่ะโอ้สุดยอดมากเลยนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลตัวอย่างนะคะบุคคลต้นแบบที่ เราช่วยส่งเสริมกันให้เมืองชุมแพของเรามีอากาศที่บริสุทธิ์นะคะแล้วก็มีอากาศที่สามารถที่จะหายใจเข้าไปได้อย่างเต็มปอด
ครับ ถ้าเผาไร่อ้อยในสายส่งนะครับใกล้แนวสายส่งไฟฟ้าแรงสูงนะครับ ที่ส่งจ่ายพลังงานมาจากจังหวัดขอนแก่นเข้ามาเลี้ยงมาใช้อยู่ใน อำเภอชุมแพนะครับ ถ้าสายส่งเส้นนี้ดับไปเพราะ การเผาไร่อ้อยในเขตแดนสายไฟใต้แนวสายไฟ มันจะเกิดกลุ่มควันเปลวไฟนะครับ อาจจะสร้างความเสียหายให้แก่สายส่งไฟฟ้า และจะเป็นการลัดวงจรนะครับ จากไอ้พวกกลุ่มควัน
ทั่วกันก็เพราะว่ามันวิ่งไปตามสายไฟ สายส่งไฟฟ้าแรงสูงที่บ้านนาลุงต้องช่วยกันใส่ใจ มันเป็นสมบัติของคนไทย รักษาเอาไว้
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งส่วนนะคะที่ภารกิจของหน่วยบำรุงรักษาสายส่งนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งฝ่ายปฏิบัติการภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่ได้ให้ความรู้กับทีมงาน พร้อมทั้งส่งเสริมและสนับสนุนให้ทีมงานนะคะสื่อสารได้อย่างเข้าใจกับชุมชน และนี่คืออีกหนึ่งฐานปฏิบัติการที่เราสามารถให้ชุมชนได้ มีความใส่ใจมีความรับผิดชอบต่อชุมชนของเขาเองนะคะด้วยการส่งเสริมของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย หน่วยบำรุงรักษาสายส่งนะคะให้ชุมชนได้มีสำนึกที่ดีรักบ้านเกิดด้วยการไม่เผาไร่อ้อย ไม่รับตัดไร่อ้อยที่เผานะคะตัดเฉพาะอ้อยสดเท่านั้นเพื่อสุขภาพของชุมชนค่ะขอบคุณสำหรับชุมชนที่นี่ด้วยนะคะที่ช่วยกันส่งเสริมให้การส่งจ่ายพลังงานของกฟผ.ได้มีความยั่งยืนและมั่นคงค่ะ นิราพรรัตนทิพย์รายงานจากไร่อ้อยค่ะ
เจริญ